สวัสดีครับน้องๆคนไหนที่พลาดโอกาสเข้ามาเป็นกาสลองช่อใหม่ในรอบที่ผ่านมานะครับพี่มีข่าวดีมาบอกครับผม เพียงก้าวเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับและตรงมาที่นี่อาคารนิววิทย์ครับ เดินขึ้นมาในที่ชั้นหนึ่งตามผมมาเลยครับ จุดนี้น้องๆจะมาเจอกับกองบริการการศึกษาครับผม ก่อนมาสมัครอย่าลืมเช็คเอกสารให้ครบถ้วนด้วยนะครับ จุดที่สองพิมพ์เอกสารเสร็จแล้วชำระเงินค่าบำรุงการศึกษา จุดนี้ครับผม และสุดท้ายจุดที่สามกลับมาที่กองบริการการศึกษาเพื่อยื่นเอกสารรายงานตัวครับเพียงเท่านี้ก็เป็นนักศึกษา PSRU ได้แล้วครับผม ส่วนน้องๆคนไหนที่ไม่สามารถสมัครด้วยตนเองสามารถคลิกผ่านระบบได้นะครับ เตรียมพร้อมเป็นนักศึกษากระลองช่อใหม่ปีหกห้าได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ Social Distancing แล้วเจอกันมาเปิดเทอมครับ